เราจะมาสอนถ่ายวิดีโอกันนะ นี่มันจะเป็นถ่ายวิดีโอแบบนี้ นี่เราจะเป็นแอปนี้เลย นี่อันนี้ นี่นะ นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ นี่ ถ้าเรากดเข้าไป แล้วกดถ่ายวิดีโอตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงมุมซ้ายล่าง มุมขวาล่างแหละ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะถ่ายวิดีโอ แล้วเราก็ต้องตัด เราก็ต้องมาตั้งค่าความละเอียด เสร็จแล้วเราก็จะได้คลิปวิดีโอแบบนี้ นี่จะเป็นคลิปแบบนี้นะ เมื่อกี้ไม่ได้ นี่จะเป็นแบบนี้ จะเป็นคลิปนี้ ภาพจะไม่ชัดเท่าไหร่ เราต้องปรับเองนะ มันจะเป็นแบบนี้ ก็เลยต้องปรับเอาเอง หน้าตามันจะดูมองออก เพราะเป็น Roblox เดี๋ยวมันก็มองออก จบกันแค่นี้นะครับ